คลิปสั้นๆ แนะนำเหรียญนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมารีวิวเหรียญ 1 บาทปีพศ 2556 นะครับ 2 เหรียญนี้นะครับ ล่าสุดเลยส่งมาขายเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2566 นะครับ จาก FC จังหวัดบึงกาฬนะครับ เหรียญ 1 บาทปี 2556 เหรียญนี้มีความพิเศษยังไงนะครับทำไมถึงขายได้นะครับ บอกได้เลยว่าหาค่อนข้างจะยากนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นปี 56 แล้วจะขายได้เลยทุกเหรียญนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เหรียญนี้ดูนะครับเพื่อนๆ เป็นเหรียญ 1 บาทปีพศ 2556 นะครับ เป็นเหรียญที่มีการผลิตออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนจริง ๆ นะครับ จุดสังเกตก็คือดูตามคลิปเลยนะครับ นี่นะครับ ผมหมุนให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ เหรียญแรกนะครับ เหรียญที่ 2 นะครับ นี่นะครับ FC จากบึงกาฬส่งมาขายนะครับ 2 เหรียญส่งมา 2 บาท รับเงินไป 1,100 บาทนะครับ เหรียญแบบนี้ขายได้จริงนะครับ ผมรับซื้อด้วยนะครับ ก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็คือเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาใช้จริงๆ ในระบบหมุนเวียนนะครับ บางคนไม่รู้บางคนไม่เชื่อนะครับ ก็จะบอกว่าช่องมาหลอกช่องมาทำคลิปเอายอดวิวนะครับ ไม่จริงนะครับ อันนี้คือซื้อมาจริง ๆ ส่งมาขายได้จริง ๆ นะครับ ดูกันอีกครั้งนะครับ เหรียญ1 บาท หมุนแบบนี้นะครับ นี่ปีพศ 2556 นะครับ พบเจอบ่อยนะครับ ค่อนข้างจะพบเจอบ่อยนะครับ FC ท่านนี้เจอ 2 เหรียญเลยนะครับ ส่งมาขาย 2 เหรียญเลยนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้รับเงินไป 1,100 บาทนะครับ ใครมีเหรียญที่ผมรับซื้อนะครับ ส่งรูปหรือส่งเป็นคลิปมาได้นะครับ เดี๋ยวช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้ให้ตอนท้ายคลิปนะครับเนี่ยจบคลิปแล้วดูช่องทางการติดต่อนะครับแอดไลน์แล้วก็ส่งรูปมาได้เลยนะครับ ย้ำว่าขอเป็นเหรียญแบบที่ผมทำคลิปรับซื้อเท่านั้นนะครับ ดูคลิปช่องไหนส่งไปขายช่องนั้นได้เลยนะครับ ก็สั้นๆนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ